สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่มิน Channel นะคะวันนี้พี่มินมาสวนสวนใครเออช่วยทายเดี๋ยวพี่มินจะเฉลยนะคะ
สวน สวนลุง
สวนลุงบี้นะคะทุกคนทุกคนน่าจะไม่รู้จักแต่เพราะพี่มินเขารู้จักก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วดู
ดูบรรยากาศนะคะ ดู
ใหญ่มากแล้วเลี้ยงปลาบ่อใหญ่เลยนะคะ ปลาเนี่ยเป็นฝูงทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
อ้าวไปให้เพื่อนๆดูสิคะ มีปลาตรงไหน
แม่เห็นติดหนูไหมโอเคโอเคนี่นะคะจะเป็นบ่อปลานะคะทุกคน
ติดค่ะ
เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ
เดี๋ยว พี่มินนี่จะพาไปที่ไหนนะคะ
ข้ามไปฝั่งนู้น เราต้องเดินไป
สวยมากเลยค่ะพี่มินนี่ ถ่ายแล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ไม่มีต้นกล้วยด้วยนะคะ
ธรรมชาติมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ต้นกล้วยอาจจะมียุง ก็ได้
หูแบบสีสวยมากเลยค่ะลูก
ใช่ค่ะ ปะปะปะทุกคน มันมีเสียงอืมอันนี้คือเสียง
เสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อ่ะ มีไม้ด้วยนะคะทุกคน
อย่าไปตกเลยจะไปเหยียบตรงดินเละทำไมอะคะลูก
นี่นะคะทุกคน
มันก็เปื้อนเท้านะคะเนี่ย
แต่ฉันนี่ไม่เปื้อน
เปื้อนเท้าเนี่ย
แม่จะใส่คู่รักทำไม
ไม่มีรองเท้าใส่
เขา นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อทราย บ่อทรายเอาไว้ทำอะไร
มีปลาค่ะ
ของอันดาเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้โห ดินเต็มรองเท้าเลยค่ะ
ลุงมีคะนี่อันนี้อะไรคะ
ของเล่นอันดาลูก
เขาเล่นอันดาเหรอขอเล่นได้ไหม ได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเขาจะไปแล้วยุงกัด ไปค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเดินวนลูกวนไปนู่นเลย
อยาก
แม่ไปแล้วนะคะ มินนี่
เอาแกงเลยคะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงโอเคเอาแกงเลยคะ
แม่ไปแล้วนะคะยุงค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ยุงมาแล้วค่ะ
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ เอาแกงเลยคะ เอาแกงเลยคะ เอาแกงเลยคะ
แกงเขียวหวานค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่จ๋าไปแล้วนะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าเราไปทางนู้นดินมันจะติดเท้ามากเลยนะคะลูก
จริงเหรอแม่
เราต้องกลับทางเก่าค่ะ จริงค่ะ
เดี๋ยวขอสแกนแป๊บนึงนะ
แม่ไปแล้วนะคะ ลูกอยู่คนเดียวนะคะ
อ่ะแล้วลูกจะกลับยังไง
ไม่รอแล้วนะคะ
แต่ถ้าลูกจะไปแม่มารับลูก
ไม่รับนะคะ ไปแล้วค่ะ ถ้าไม่ตามมาก็ให้อยู่ที่นี่แหละค่ะ
โอ๊ยแม่นี่ช่างใจร้ายใจดำ